สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ วันนี้ฮะอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์ในส่วนของเราชนะที่จะได้รับนะครับ อันดับแรกครับคุณผู้ชมเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ครับผมหาง่ายๆเลยพิมพ์คำว่าเราชนะไปก็ได้ครับ เราชนะ ดอท คอม ครับเราชนะปั๊บเข้าไปนะฮะแล้วก็มาคลิกเข้าสู่ระบบที่เราชนะตรงนี้เลยฮะหน้าแรกครับผมพอแตะเข้าไปนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเช็คได้นะเช็คได้ในส่วนของการตรวจสอบผู้รับสิทธิ์ในแถบสีน้ำเงินตรงนี้เลยครับนี่ฮะแถบสีน้ำเงินตรงนี้ฮะปั๊บเข้าไปครับผมตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ครับเป็นการลงทะเบียนตรวจสอบที่ง่ายมากๆครับใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับใส่ชื่อภาษาไทยใส่นามสกุลภาษาไทยนะครับผมจากนั้นฮะให้ใส่ปีเกิดครับปีเกิดมาแตะตรงนี้นะแล้วเลื่อนหาปีเกิดนะครับว่าเกิดปีไหนยังไงก็แตะเข้าไปแค่นั้นนะครับใส่เดือนเกิดเช่นกันครับผมใส่เดือนเกิดแล้วก็วันเกิดครับแตะเข้าไปฮะแล้วเดี๋ยวเราตรวจสอบสถานะกันครับตรวจสอบสถานะครับหากว่าเราได้รับสิทธิ์นะครับในกรณีที่เราเคยลงทะเบียนในส่วนของเป๋าตังเคยลงทะเบียนในส่วนของคนละครึ่งมานะครับก็จะได้รับสิทธิ์เราชนะโดยอัตโนมัติตรงนี้เลยเนาะหากว่าได้นะฮะเขาจะบอกเลยว่าเราเนี่ยได้สิทธิ์ในส่วนของเราชนะครับผมซึ่งจำนวนเงินนะฮะนะครับจำนวนเงินนะฮะจะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับและใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับกุมภามีนาเมษาพฤษภาสามเดือนเนาะเขาจะบอกรายละเอียดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับว่าครั้งที่หนึ่งนะฮะจำนวนเงินที่ได้ครับผมครั้งที่หนึ่งนะฮะจ่ายเมื่อไหร่ครับครั้งที่หนึ่งคือจ่ายวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จำนวนเงิน สองพัน บาทครับผมในครั้งแรกฮะต่อจากนั้นได้ไปอีกทุกสัปดาห์ครับสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทไปเรื่อยๆจนครบจำนวน เจ็ดพัน บาทครับตามจำนวนนี้ฮะโดยเงินเนี่ยเขาจะโอนเข้าสู่แอปเป๋าตังให้กับเราครับผมก็จะเป็นการตรวจสอบตรงนี้ที่ง่ายที่สุดฮะเพราะฉะนั้นรีบตรวจสอบสิทธิ์กันให้เรียบร้อยทุกๆคนครับจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ในส่วนของเงิน เจ็ดพัน บาทตรงนี้กับผู้ที่เคยลงทะเบียนเป๋าตังไว้แล้วครับผู้ที่ใช้คนละครึ่งอยู่ฮะสามารถตรวจสอบได้ด้วยวิธีนี้ง่ายๆเลยครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ